เคยได้ยินเรื่องเล่าในห้องดับจิตไหม เขาว่ากันว่าที่นั่น บางทีไม่ใช่แค่คนตายที่อยู่ ฉันทำงานที่ห้องดับจิตมาหลายปี เจอกับศพมาก็เยอะ ไม่เคยกลัวอะไร จนกระทั่งคืนนั้น ไฟในห้องดับจิตดับดับติดติด ฉันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นกำลังเตรียมศพเพื่อชันสูตร จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเบาๆ หนาว ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หันไปมองรอบๆ ก็ไม่เจอใคร คิดว่าหูแว่ว แต่พอก้มลงไปทำงานต่อ เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก ช่วยด้วย คราวนี้ชัดเจนมาก เป็นเสียงของผู้หญิง รีบวิ่งออกจากห้องดับจิตแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยกลับไปทำงานที่นั่นอีกเลย เชื่อว่าเสียงที่ได้ยินคงเป็นวิญญาณที่ยังติดอยู่ในห้องดับจิต ต้องการความช่วยเหลือ หรืออาจจะอยากอยู่เป็นเพื่อนก็ได้ ใครจะรู้